Tonight, I'm actually going to speak on the subject of God's protection.
ในเย็นวันนี้นะคะก็จะพูดถึงหัวข้อเรื่องของการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้า
And to be honest, this has been a subject that I personally have struggled with for many years.
แล้วถ้าจะว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยนี่เป็นหัวข้อที่ตัวเองเนี่ยก็มีปัญหาอยู่มาหลายปี
And how many of you have ever heard a preach about what God's protection is?
มีกี่คนเคยได้ยินคำเทศนาเกี่ยวกับเรื่องของการปกป้องคุ้มครองของพระเจ้า
I've hardly heard of any, okay?
You hardly heard any.
I've hardly heard of any.
ส่วนอาจารย์เองเนี่ยไม่ค่อยเคยได้ยินเรื่องหัวข้อนี้ในการเทศนามาก่อน
So tonight I want to share about this.
นั้นก็เลยอยากที่จะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องนี้ในค่ำคืนนี้
But you can't know what level of is God's protection without the subject of fear.
แต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยปกป้องคุ้มครองดูแลเรามากขนาดไหนถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องของความกลัวซะก่อน
See, fear is our worst enemy.
ความกลัวนั้นเนี่ยเป็นศัตรูร้ายตัวร้ายกาจตัวเอของเราเลย
We should fear nothing except for God.
จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรที่จะต้องกลัวสิ่งใดเลยนอกจากพระเจ้า
And the Bible says in Proverbs 4 that we should guard our hearts.
แล้วในสุภาษิตบทที่4เนี่ยพูดถึงว่าเราควรที่จะปกป้องดูแลหัวใจของเรา
With all diligence.
ด้วยความด้วยสุดกำลังอะนะคะ
For out of it flows all the issues of life.
เพราะว่าสิ่งที่ออกมาจากใจนั้นเนี่ยก็คือทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นนะหลั่งไหลออกมาจากหัวใจ
That Hebrew word for guard means to be, would be from the word where a jailer would protect his jail inmates.
นั้นคำฮีบรูของคำว่าปกป้องเนี่ยนะคะมาจากคำฮีบรูที่เมื่อกี้เจล่ะ ซึ่งหมายถึงการที่เหมือนกับทหารเนี่ยคุ้มครองเขาเรียกอะไรนะป้องกันไอ้นักโทษในคุก
Jailer, yeah, like a soldier. Now, on that day, if a prisoner escaped when the jailer was looking after him, that jailer had to give up his life for that lost prisoner.
สมมุติว่าถ้ามีผู้คุมนักโทษเนี่ยคนหนึ่งเฝ้าทำหน้าที่อยู่แล้ววันนั้นเนี่ยเกิดมีนักโทษหลุดรอดหนีออกไปได้เนี่ยผู้คุมคนนั้นน่ะจะต้องสละชีวิตให้แทนที่
So we should guard our hearts
ฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องปกป้องหัวใจของเราเนี่ย
like our lives depend on it.
I'm sorry.
Like our lives, like we're protecting our lives.
อ๋อโอเคเหมือนกับที่เราปกป้องชีวิตของเราเลย
And we should not let fear into our hearts.
และเราไม่ควรที่จะปล่อยให้ความกลัวนั้นเนี่ยสามารถที่จะแทรกแซงเข้ามาในหัวใจเรา ได้
Because out of our hearts flow the issues of life.
เพราะว่าที่นั่นเองเนี่ยเป็นแหล่งที่มาของทุกอย่างในชีวิตมันจะหลั่งไหลออกมาจากหัวใจของเรา
Now, I want to ask you quickly a question.
อยากจะถามคำถามหนึ่งนะคะ
If you look throughout the Bible,
ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ทั้งเล่มเลย
what is the most frequent commandment you find in the Bible?
คำสั่งที่พระเจ้าสั่งเราเนี่ยที่เราเจอบ่อยที่สุดในพระคัมภีร์เนี่ยคือคำว่าอะไร
What is the commandment that is God tells us to do more than anything?
ซึ่งเป็นคำสั่งที่พระเจ้าสั่งเรามากกว่าอื่นๆใดเลยในพระคัมภีร์ทั้งเล่มเนี่ย
And is mentioned the most in the Bible.
แล้วถูกพูดถึงมากที่สุดในพระคัมภีร์
Some would say, oh, love the Lord with all your heart, mind, and strength.
บางคนก็อาจจะบอกว่ารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิด
No, I'm talking about what is mentioned the most in the Bible.
อาจารย์ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นหมายถึงสิ่งที่พระเจ้าเอ่ยถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่ามากมากที่สุด
Do you know what God commands us most in the Bible?
พี่น้องรู้ไหมคะว่าพระเจ้าสั่งอะไรเรามากที่สุดในพระคัมภีร์
The phrase, do not fear.
วลีสั้นๆนะคะว่าอย่ากลัวเลย
In fact, whenever Jesus would do a miracle, many times he would say to the person, do not fear.
จริงๆแล้วหลายครั้งที่พระเยซูทำการอัศจรรย์เนี่ยแล้วหลายครั้งพระเจ้าจะต้องพระเยซูจะพูดคำนี้เลยว่าอย่ากลัวเลย
God says to Joshua before he goes into a promised land, do not fear.
พระเจ้าพูดกับโยชัวก่อนที่เขาจะเข้าไปสู่แผ่นดินพระสัญญาว่าอย่ากลัวเลย
In fact, this command, do not fear, is mentioned 365 times in the Bible.
โอเคแล้วจริงๆเนี่ยคำนี้เนี่ยถูกเอ่ยถึงในพระคัมภีร์เนี่ยทั้งหมด365ครั้ง
That's actually how many days in a year? 365.
ซึ่งเท่ากับทุกๆวันใน1ปีเลยนะคะ365วัน
So every day of your life, God is saying, do not fear.
นั้นก็เหมือนกับว่าพระเจ้าบอกกับเราทุกๆวันในชีวิตของเราว่าอย่ากลัวเลย
Do not fear.
อย่ากลัวเลย
And so when we talk about God's protection,
งั้นเวลาที่เราพูดถึงการคุ้มครองการปกป้องของพระเจ้าเนี่ย
I believe even before we talk about protection, we have to realize protection, in this protection, God is saying, do not fear.
งั้นก่อนที่เราจะคิดว่าก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของการปกป้องของพระเจ้าเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าในการปกป้องนี้พระเจ้ากำลังบอกเราว่าอย่ากลัวเลย
But many times we are taught to fear.
แต่หลายครั้งเรากลับถูกสอนให้กลัว
To fear the attacks of the devil.
ให้กลัวการโจมตีของมาร
To fear certain places where the devil calls home.
หรือว่ากลัวสถานที่บางอย่างที่เหมือนกับว่าวิญญาณชั่วเนี่ยไปจับจองไว้
You see, the truth is this.
ความจริงก็คือว่า
The devil has no territory.
วิญญาณชั่วนั้นเนี่ยไม่มีอาณาเขตย่านไหนที่เป็นของมันเลย
The Bible says in 1 Corinthians 10:26,
ใน1โครินธ์1 Corinthians
10:26.
1โครินธ์บทที่10ข้อ26ค่ะ
For the earth is the Lord's and everything in it.
เพราะแผ่นดินโลกกับสรรพสิ่งในโลกนั้นเป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า
That means that the earth belongs to God.
หมายความว่าโลกนี้ทั้งหมดนะคะเป็นของพระเจ้า
He is the rightful owner.
พระองค์เป็นผู้ที่เป็นเจ้าของเป็นมีผู้ถือกรรมสิทธิ์อย่างถูกต้อง
So the enemy is illegally on God's land.
ฉะนั้นมารซาตานนั้นเนี่ยก็เข้ามาย่ามเหยียบย่างบนแผ่นดินของพระเจ้าอย่างไม่ถูกต้อง
You can think of the darkest, scariest place in Thailand.
คุณอาจจะลองนึกถึงภาพของที่ไหนสักแห่งในประเทศไทยที่แบบน่ากลัวและมืดมิดที่สุดนะ
That place belongs to God.
แม้ที่นั้นเองก็เป็นของพระเจ้า
But we hand over places to the devil like he owns 90% of the world.
แต่หลายครั้งเนี่ยเรากลับเหมือนกับว่าหยิบยื่นเขตแดนอาณาเขตเหล่านั้นเนี่ยให้กับมารซาตานราวกับว่ามันเป็นเจ้าของ
And so we need to come into the right perspective.
ฉะนั้นเราจะต้องมองแล้วก็เข้าใจให้ถูกต้อง
The earth is the Lord's
แผ่นดินโลกนั้นเป็นของพระเจ้า
and the fullness thereof.
รวมทั้งสรรพสิ่งทุกสิ่งสรรพสิ่งในนั้นด้วย
You see, everywhere Jesus came, went,
ไม่ว่าพระเยซูจะไปที่แห่งหนใด
light overtook darkness.
ความสว่างนั้นก็จะไปเจิดจ้าบดบังความมืดมิดขจัดความมืดมิดไปหมดสิ้น
He is the light of the world.
เพราะพระองค์เป็นความสว่างของโลกนี้
And then he came and lived inside of you.
แล้วพระองค์นั้นมาอยู่ในเรา
And then he said, you are now the light of the world.
แล้วบอกกับเราว่าตอนนี้แหละเราทั้งหลายคือความสว่างของโลกนี้
Now, the definition of darkness in the dictionary is darkness is the absence of light.
คำนิยามของคำว่าความมืดในพจนานุกรมก็คือการขาดแสงสว่าง
So do you know why there's dark places?
Do you know what?
Do you know why there are dark places in Thailand?
แล้วถ้างั้นพี่น้องรู้ไหมว่าทำไมมันถึงมีที่ที่ยังมืดมิดในประเทศไทย
Because you've not gone there.
เพราะว่าเราทั้งหลายที่เป็นความสว่างนั้นยังไม่ได้ไปในที่เหล่านั้น
<laughs> Because the light of the world lives inside of you.
เพราะว่าความสว่างของโลกนี้นั้นอยู่ในเราทุกคน
Greater is he that is in you than he that is in the world.
เพราะว่าพระองค์ผู้ที่อยู่ในเรานั้นยิ่งใหญ่กว่าผู้นั้นที่อยู่ในโลก
So when you walk into a dark place,
ฉะนั้นเมื่อใดที่เราเดินเข้าไปในสถานที่อันมืดมิด
Jesus walks in there too.
พระเยซูคริสต์ก็เดินไปกับเราในที่นั้นด้วย
And suddenly the kingdom of light comes.
และเมื่อทันใดนั้นเนี่ยแผ่นดินของแห่งความสว่างก็มาถึง
You go pray for somebody that is like full of darkness and sickness.
คุณ you have
Say if you go pray for somebody,
เช่นสมมุติว่าถ้าคุณได้อธิษฐานเผื่อใครสักคนหนึ่งที่แบบอยู่ในความมืดมิดที่สุด
as you step into the room,
ขณะที่คุณก้าวเข้าไปในห้องนั้นน่ะ
suddenly light comes.
มันความสว่างก็จะเข้ามาทันที
And darkness flees when light comes.
และ ความมืดก็จะไม่อาจอยู่ได้เมื่อความสว่างเข้ามา
But yet we are afraid of darkness.
แต่ถ้าเกิดว่าเรากลับกลัวความมืดเสียเอง
If we knew who we are and who lives inside of us,
เราจะต้องรู้ว่าเราเป็นใครและใครที่อยู่ในเรา
We would not be afraid of demons.
และถ้าเรารู้เช่นนั้นเราก็จะไม่กลัววิญญาณชั่วความมืดมิด
In actual fact, we would realize we are the scariest person in the room.
และจริงๆแล้วเราควรจะรู้ด้วยว่าเรานั่นแหละจะเป็นผู้ที่น่ากลัวที่สุดในห้อง
Because Jesus is in us.
เพราะว่าพระเยซูคริสต์อยู่ในเรา
And the Bible says that when demons saw Jesus, they screamed in terror.
และพระคัมภีร์บอกเราว่าเวลาที่วิญญาณชั่วเนี่ยมันเห็นพระเยซูเนี่ยมันจะกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว
What if we walk into a dark, scary room with many demons?
และหากว่าเราเดินจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราเดินเข้าไปในห้องอันมืดมิดที่เต็มไปด้วยวิญญาณ ชั่วที่น่ากลัว
And we're like, oh, it's so scary in here.
อาการเราจะเป็นประมาณไหนมันน่ากลัวขนาดไหน
I'm so afraid.
เรากลัวมากอย่างนั้นเลยเปล่า
Are these demons going to jump on me?
ไอ้ผีพวกนี้มันจะกระโดดใส่ฉันไหม
And the demons are looking at us coming into the room.
แล้วไอ้พวกผีพวกนี้มันก็อาจจะจ้องมองเราขณะที่เราเดินเข้ามาในห้อง
And they're like, ah,
แล้วเราก็เอ๊ะ
light is coming in the room.
อ๋อวิญญาณชั่วไม่ใช่เรา
Jesus is coming in the room.
อ๋อพระเยซูกำลังเข้ามาในห้องแล้ว
This is our worst nightmare. Ah!
อันนี้ท่าทางจะเป็นฝันร้ายที่สุดในชีวิตแล้ว
And the Christians are like, ah!
ตอนนี้งงแล้วไม่รู้ผีหรือวิญญาณเราหรือผีร้อง
Because we don't know who lives in us.
แต่ที่เราร้อง <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครต่างหากที่อยู่ในเรา
Because we're afraid.
เพราะว่าเรากลัว
Now, if we are afraid of dark, we're not going to go by the dark.
นั้นถ้าหากว่าเรายังกลัวความมืดมิดอยู่เราก็จะไม่ไปในสถานที่เหล่านั้น
But if we realize who lives in us,
แต่ถ้าหากเรารู้ความจริงว่าใครที่อยู่ในเรา
we will realize that that territory over there
เราก็จะรู้ว่าไอ้อาณาเขตตรงนั้นน่ะ
is dark because nobody brought the light.
มันมืดมิดเพราะว่ายังไม่มีใครที่นำความสว่างเข้าไปตรงนั้น
So you are the scariest person in the room, okay?
ฉะนั้นไม่ว่าจะไปห้องไหนเนี่ยเราเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดแล้วสำหรับ
When I was younger, I actually was afraid of the dark.
มัน ตอนที่ผมยังหนุ่มกว่านี้นะคะตอนนั้นเนี่ย จริงๆเป็นคนกลัวความมืด
Did you know that, Emma? I was maybe 17, and I was still afraid of the dark.
ตอนนั้นอายุประมาณสัก17นะก็กลัวความมืด
Isn't that sad? <laughs>
ก็เป็นอะไรที่น่าเศร้านะยังไม่รู้จักตัวเองตอน นั้น
But you see, I came from Africa, and there are many, many stories of demons in Africa.
โอเคก็อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่มาจากแอฟริกาแล้วที่นั่นนะฮะก็คงคล้ายๆบ้านเรานะมันมีเรื่องราวเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีเยอะแยะมากมาย
And the African people, when they turn off the lights,
Turn off
so they put their bed up on lots and lots of bricks
อ่าฮะ
to make the bed very high.
อ่าฮะ แต่ที่แอฟริกานะคะเขาก็จะเอาก้อนอิฐนะคะมันซ้อนๆกันเพื่อแล้วก็วางเตียงวางไว้เพื่อจะให้อยู่สูงๆหน่อยสูงจากพื้น
Because there's a demon called the Tokolosh.
เพราะว่ามันมีผีที่เรียกว่าทอกโลช
That's very short.
ที่มันตัวเตี้ยมากนะผีตัวเตี้ย
And it can't get you
นั้นมันจะจับเราไม่ได้
because your bed is higher than normal.
เพราะว่าถ้าเราทำเตียงให้มันสูงมันจะเอื้อมไม่ถึง
So the African people would turn off the light
ฉะนั้นเวลาคนแอฟริกันปิดไฟเนี่ย
and they'll run into the bed and jump in the bed.
ก็จะรีบวิ่งแล้วกระโดดขึ้นเตียงเลย
And the Tokolos couldn't get them.
และทอกโลชเนี่ยมันก็เป็นผีตัวเตี้ยมันก็เอื้อมไม่ถึง
<laughs> So anyway, a lot of fear, okay?
นั้นก็คือในวัฒนธรรมนั้นนะก็คือมีความกลัวเยอะมาก
And I was afraid.
แล้วผมเองก็กลัว
But God wants to break that fear.
แต่พระเจ้าเนี่ยต้องการที่จะทำลายความกลัวนั้น
So when I was a new believer, I would turn off my lights
ฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเป็นคริสเตียนใหม่ๆผมก็เลย จะปิ
and I would just lift up my hands
ดไฟแล้วก็ยกมือ ขึ้น
and I would worship God.
แล้วก็นมัสการพระเจ้า
And I would break that fear
แล้วก็จะประกาศทำลายความกลัวนั้น
of the dark
ความกลัวแห่งความกลัวความมืด
because I was believing a lie.
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือด้วยความที่เราเชื่อในคำโกหก
Put up your hands if you believe you're afraid of the dark.
มีกี่คนที่กลัวความมืด
<laughs> Oh, there we go. Okay.
นะยอมรับความจริง
So we have to overcome fear.
ฉะนั้นเราจะต้องเอาชนะความกลัวของเรา
So today I'm going to focus on God's protection.
นั้นวันนี้เนี่ยอยากจะเน้นในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองของพระเจ้า
See, we like to make people afraid in the church.
In the church
Yeah.
ในโบสถ์เราเนี่ยเราชอบทำให้คนเนี่ยรู้สึกกลัว
For example, somebody receives Jesus.
เช่นเวลามีคนมารับเชื่อพระเยซู
Uh-oh.
อ๋อ
Now the devil is going to come after you.
ตอนนี้นะเดี๋ยวมามันจะต้องมาตามล่าหาเธอเนี่ย
Now that you came to Jesus,
ตอนนี้พอเธอมาเป็นของพระเยซูแล้วนะ
you are a target for the devil.
เธอเนี่ยเป็นเป้าของมารเลยล่ะ
He's going to come after your life.
เดี๋ยวมันจะมาตามล่าหาแกแน่เลยเนี่ย
No, that's a lie.
โกหกชัดๆ
You just came into the safest hands in the universe, the Father's hands.
เรากำลังเข้ามาสู่ในอุ้งมือของผู้ที่ให้ความปลอดภัยเราได้มากที่สุดก็คือพระเจ้าพระบิดาแห่งจักรวาล นี้
So this new believer's like, oh no,
ฉะนั้นพอเราถูกโกหกแบบนั้นในฐานะผู้เชื่อใหม่เราก็
I received Jesus.
โอ้โนฉันเพิ่งรับพระเยซู คริสต์
My health is going to be attacked.
สุขภาพฉันก็กำลังจะพัง
My finances are going to attack.
การเงินเธอจะย่ำแย่
My family is going to be attacked.
ครอบครัวล่ะ ตายชัก
And we tell them it's going to happen.
แล้วเราก็บอกพวกเขาว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น
So what we teach new believers
นั้นสิ่งที่เรากำลังสอนผู้เชื่อใหม่
is have faith in the devil attacking you.
ก็คือจงมีความเชื่อว่ามารน่ะมันจะมาโจมตีพวกคุณแน่นอน
Faith is very powerful, right?
แล้วเวลาที่เราเชื่ออะไรเนี่ยมันก็มีพลังมากนะ
You can have faith in God and you get a miracle.
เวลาที่เรามีความเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเราก็จะเห็นการอัศจรรย์
And Job said, what I feared came upon me. What I feared came upon me.
และเมื่อความกลัวเข้ามาอยู่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย
So we're saying, have fear because you're going to be attacked by the devil.
แล้วเรามันก็เหมือนกับเรากำลังบอกตัวเองว่าจงมีความกลัวแล้วเดี๋ยวมารก็มันก็จะโจมตีเรา
Have faith in the devil's attacks.
แต่เมื่อเรามีความเชื่อเนี่ยแล้วแต่เวลาที่เรามีความเชื่อเมื่อมารโจมตีเราเนี่ย
And then what happens?
จะเกิดอะไรขึ้น
They get attacked.
มารต่างหากที่จะถูกโจมตี
Because they're having faith in the wrong thing.
โอเค
They're having faith in the wrong person.
ก็คือ เวลาที่เรามีความเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเวลาที่เราเชื่อในความกลัวความกลัวก็จะโจมตีเรา
Or we say this, okay?
หรือเราจะพูดอย่างนี้ ว่า
Is this okay, guys?
แบบนี้โอเคไหม
<laughs> We know what happens
เรารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
when we try to do something big for God.
เรารู้ว่าเวลาอะไรแบบนี้นะเวลาที่เราพยายามทำงานใหญ่เพื่อพระเจ้าเนี่ย
We are going to be attacked.
เราก็จะถูกโจมตี
There's going to be car accidents.
เดี๋ยวจะอาจจะมีอุบัติเหตุรถยนต์
People are going to get sick.
คนจะเจ็บป่วย
Things are going to go wrong.
อะไรต่อมีอะไรก็จะไม่ได้เป็นไปตามใจตามแผน
Or hell is going to break loose
ทุกอย่างที่เลวร้ายเนี่ยจะเกิดขึ้นหมด
because we're going to do a big conference.
เนื่องจากว่าเรากำลังจะจัดงาน ใหญ่เพื่อพระเจ้า
And many lives are going to get changed.
แล้วก็หลายเนื่องจากจะต้องมีหลายชีวิตที่จะได้รับการสัมผัสและเปลี่ยนแปลง
And the devil is not happy.
แล้วมารมันจะไม่พอใจแน่นอน
And everyone's like, yes.
แล้วเราหลายคนก็ใช่เลยใช่เลย
So everybody gets ready
งั้นทุกคนพร้อมเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
to be attacked.
ที่จะถูกมารโจมตี
And in doing so, we have faith in the devil attacking us.
ฉะนั้นเวลาที่เราทำแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเรากำลังเชื่อว่ามารเนี่ยมันจะโจมตีเรา
We expect to get sick.
เรากำลังคาดว่าเราจะต้องเจ็บล้มป่วย
We expect for something to go wrong.
เราก็คาดหวังว่าอะไรต่อมีอะไรมันจะย่ำแย่ไปหมด
We expect car accidents.
เราคาดหวังว่าจะมีอุบัติเหตุรถยนต์
But we're doing something good for God.
ทั้งที่เรากำลังทำสิ่งที่ดียิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้า
I'm going to do a crusade in a month.
อีกเดือนหนึ่งผมก็กำลังจะจัดงานประกาศนอกสถานที่
Okay, here comes the attacks.
เอาละสิเนี่ยอาการโจมตีทั้งหลายแหล่กำลังมา เลย
We're going to preach the gospel.
เรากำลังจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า
I'm expecting my whole family to get sick.
ฉันก็กำลังคาดหวังว่าครอบครัวทั้งหมดทุกคนจะต้องป่วย
Quickly call all the intercessors.
ก็เลยเรียกพวกนักอธิษฐานวิงวอนทั้งหลายแหล่อย่างด่วนเลย
Because we're afraid.
เพราะว่าเรากลัว
of the devil attacking.
เรากลัวว่ามารมันจะโจมตีเรา
Now, do I say that we don't pray? Of course we pray.
แต่ว่าที่พูดนี้ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้บอกว่าอย่าอธิษฐาน เราอธิษฐาน
Of course we declare protection over everybody.
แล้วเราก็ประกาศการปกป้องของพระเจ้าเหนือทุกๆคน
But are we having faith in the ability of the devil to attack us or God's ability to protect us?
แต่ว่าเรากำลังเชื่อในความสามารถของมารที่จะโจมตีเราหรือเรากำลังเชื่อในความสามารถของพระเจ้าที่จะปกป้องคุ้มครองเรา
Where are we having faith?
ความเชื่อของเราอยู่ตรงไหน
There's so much fear that we believe we're getting attacked all the time.
มีใครกลัวไหมว่าเราจะถูกโจมตีตลอดเวลา
Okay. Are you guys, is this making sense?
เข้าใจไหมคะ
<laughs> Wave your hands if that's making sense.
ถ้าเข้าใจถ้าบางทีแปลไม่รู้เรื่อง
Some of you guys, okay. In Galatians 6, we have the armor of God.
ในกาลาเทียบทที่6นะคะเรามีเรื่องของยุทธภัณฑ์ของพระเจ้า
Breastplate of righteousness,
เกราะอกแห่งความชอบธรรม
helmet of salvation,
หมวกแห่งความรอด
belt of truth.
เข็มขัดแห่งความจริง
But we have the shield of faith.
แต่ว่าเรามีโล่แห่งความเชื่อ
It's a shield.
มันเป็นโล่
It protects you
มันเป็นโล่ที่ใช้ป้องกันเรา
from the fiery darts of the enemy.
จากศรเพลิงของศัตรู
So in other words, the enemy is attacking and he's throwing all these fiery arrows at you.
ฉะนั้นมันเหมือนกับภาพมันจะเป็นเหมือนอย่างนี้เวลาที่มารซาตานมันโจมตีเราเนี่ยมันก็ยิงศรเพลิงเนี่ยใส่เรา
But God says you have a shield of faith.
กระหน่ำ แต่ว่าพระเจ้าบอกว่าเรามีโล่แห่งความเชื่ออันนี้เนี่ยที่จะสามารถปกป้องเราได้
Notice, shield of faith.
โล่แห่งความเชื่อ
I believe it's a shield is a protection.
ผมเชื่อว่าโล่นี้เนี่ยคือการปกป้องคุ้มครองของพระเจ้า
That's what it is in warfare.
เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เราใช้สำหรับปกป้องคุ้มครองเราในการทำสงคราม
So a shield of faith is faith in God's protection.
ฉะนั้นโล่แห่งความเชื่อนั้นก็คือความเชื่อในการปกป้องคุ้มครองของพระเจ้า
When you have faith in God's ability to protect you,
เวลาที่เรามีความเชื่อในความสามารถของพระเจ้าที่จะดูแลเราเนี่ย
you are wearing the armor of God. You're wearing the shield of faith.
มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังดึงโล่แห่งความเชื่ออันนี้เนี่ยขึ้นมาใช้
But when you are afraid of the devil attacking you,
แต่ว่าเวลาที่เรามัวแต่กลัวว่ามารซาตานจะโจมตีเราเนี่ย
we lower the shield of faith.
มันเหมือนกับว่าเราอากาศตกนะคะเราก็เอาโล่ลงนะ
And suddenly all of these arrows start hitting us.
เวลาที่เรากาดตกปุ๊บไม่ได้ยกโล่ขึ้นเพื่อปกป้องเราศรเพลิงต่างๆอะไรต่างต่อมีอะไรก็กระหน่ำเข้ามาใส่เรา
Because we are afraid.
เพราะว่าเรากลัว
Because we're not protecting our hearts.
แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ปกป้องคุ้มครองหัวใจของเราเอง
So we drop the shield of faith.
เราก็เลยกาดตกเอา โล่แห่งความเชื่อลง
We have faith in the devil
แปลว่าเรากำลังมีความเชื่อในมาร
to attack us.
ว่ามันจะโจมตีเรา
We drop the very protection that God gave us, which is faith.
เราก็เลยเอาโล่ซึ่งควรจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้เราไว้เพื่อปกป้องคุ้มครองเราเนี่ยลง